สวัสดีครับผมนบนะครับสายฝุ่น ชาแนล นะครับมื้อนี้พาพี่น้องมาเอารถอีแต๊กมาคนเข้านะครับผม กับทีมงานนะครับ นี่ครับ เขาใส่รถอีแต๊กนะครับ
ไปนั่นกองนู้น
ครับ
ครับผม
โอ้ กองเข้าใส่มดนะครับผม มดตะแดงไฟนะครับนี่นะครับ
เอ้ยของแท้วะ
เฮ้ย
ไป
จัดแล้วครับ มื้อนี้คนเข้าของ แอปนะครับสายฝุ่น ชาแนล นะครับผม ผลนี้แล้วก็จะไปของช่างบีนะครับผมช่างบีเอาเข้าขึ้นเล่าตอนบ่ายสองนะครับแต่ว่าใส่รถเกี่ยวแล้วครับตากเสร็จแล้วนะครับมันนั่นจะได้เอา สิเอาขึ้นเล่านะครับ
มาโคตรโหดเลยวะ โคตรทำโคตรจริงเลยวะ มันแพ้ไฟเลย
มันแพ้พิษ
ปกติสมัยแต่ก่อนพ่อแม่เพิ่นบ่มีรถอีแต๊กเนาะเพิ่นก็ใส่หาบเอานะครับ แต่ว่าสมัยนี้ก็เอารถขนนะครับบ่รถขนก็ใส่รถเกี่ยวนะครับซึ่งมื้อนี้นะครับ พื้นที่นะจากไรครับช่างแอบครับ
ฮะ
นะเจ้าจากไรครับ เบิด
27ไร่ครับ
27ไร่นะครับผม ว่าที่คนมือเดียวมันแล้วนะครับคันเดียวเนี่ยครับผม แต่ว่าเป็นเข้า
ไป
เป็นข้าววานนะครับเป็นข้าว
อ้อมบนรถซาลำไม้ขึ้นบนเลย
นาไผ่
หาปี
ที่เฮ็ดยังครับ
โตปีครับผม
เอาละครับติดตามนะครับ
หาอยู่หาลำอยู่
สั่งสอนที่เฮ็ดปีซะนะครับผม หมดแต่ว่าหมดแต่แดงไฟกัดครับขันไหล
อันหลังแพ้พิษเลยที่แพ้พิษมาแดงแล้ว
เอ้าอย่ามองอยู่ถึงเถียงน้าบ่มีอยู่บ่
จักต้องใส่ยามองเลยเขาจะเอาอยู่รุ่น ให้หมดละให้น่ะ ให้แล้วรอบ
ยัดคือมันนะเปียงเลยคือมันเลยว่าท่านเอาบ่
แล้วก็คนขึ้นนั่งทับไว้วะ
เขาบอกว่ายัดคือมันนะเปียง
ว่า ทำยัดใส่เลยมันยัดใส่อ่ะ ตัวใหญ่เขาล้นเนี่ย
เอามันเขามีดย้ำเนี่ย
ย้ำเจ๊
เออ
ก่อนเรากดลงนะ
คือยังขึ้นน้อยนี่เตี๋ย
คือยังขึ้นน้อยเนาะมันเนี่ย
ไปจุดไปออกกัน
อยู่ไปกันเนี่ย
ขวางเลยขวางเลยขวางเลยไปเลย
กดมาน่ะกดมามึงขึ้นน่ะ
แล้วดูว่ามันแหลมเนาะ
มันชอบแอม
ทีมงานสายฝุ่นนะครับ เวลาเรามาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเราก็ซอยกันนะครับซอยกัน
ลงกลางกลางกลาง
กลางกลาง ก็ได้อีกไปได้เนี่ย ได้ทำพยานมันเฮีย
ได้แบบพูดให้
เว้ยบ่เหี่ยวดอก
ทางออก
แต่มันออกโอ้ยไงป่ะครับ
ให้ทางออกไหมครับ
สูงปะ
เดี๋ยวพี่ไปยืนท่า นี่นะครับ ว่าจะเอาอีแท็กขึ้นแล้วมันก็ขึ้นมาได้ครับคันน้ำมันสูงนะครับตีได้กลก่อน
ขึ้นได้อยู่
ขึ้นได้ป่ะ
ขึ้นได้
เอาขึ้นได้ไม่ต้องขุด
ขึ้นได้เพราะ ต่ำๆเอง
แล้วช่วยเจ้าแล้ว
เนี่ย
อย่าไปน้ำมันลงเนี่ย
โอ้ ฮะ
ได้
โอ้ยอย่าว่าทุกวี
ได้
เอานะครับ ติดตามนะครับผม เพิ่นว่าบ่ต้องก้นนะครับขึ้นเลยครับผม เอาครับ
ขึ้นทางนี้แล้ว
เรียบร้อยครับติดครับผม โอ้
ขึ้นทางนี้ก็ได้เนี่ย
ก้นท้องมันกัน นะครับ
ครับผม
ติดแล้วครับผมเรียบร้อยครับผมพอแล้วพอแล้ว พอมันจีลม นี่นะครับ
แม่ไม่ตีออกไปทางพ่อแอบ
ติดแล้วครับผม
ติดแล้วครับติดของแท้ครับผมติดของแท้ครับ
ถอดไม้ออกเลยพ่อ แล้วเอาหัวออก
เฮ้ยเต็กคันนี้ แล่นกลับมาแล้วครับไอ้ภูเขียวลพบุรีครับผม ใช้เวลาจากชั่วโมงครับภูเขียวลพบุรี
ออกเช้ากินข้าวเที่ยงครับ
โอ้ออกเช้ากินข้าวเที่ยงนะครับผม แรงครับ
เจ้าที่เนี่ยนะกินตลอดทั้งอ่ะ
ติดพอคอนบ่ค่ำก็ขึ้นได้แล้วหรือมั้ง
ว่า
ไปเกียร์รู้ไป
เอาครับทำนะครับ
ดิบล็อกยังดิบล็อกยัง ดิบล็อกยัง
อ๋อยังครับ ยกขึ้น ถอดช่วงออกแล้วเอาหน้า
คนง่ายวะ
ฮู้หน้าโคกเนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะให้ผมปลุกให้ครับ
เออนะครับ มักด้วยใส่กระโปรงไหม
คักหลาย
วันแล้วเนี่ยจัดสาว วงเฮียนน่ะ
เห็นป่ะ
เออ
เข้าพันจกตอกก็ ฮะ ตอกเบิดเท่าใดก็
ก็เหิดประมาณ 3,000 ครับ
ตอกเบิดประมาณ 3,000 ครับเพิ่นจะคุณประมาณ4เที่ยวนะครับผม แต่ว่าติดแล้วครับผม เอาละครับติดตามครับผมว่าจะขึ้นได้ป่ะนะครับ เดินหน้าเลยเดินหน้าเลย ออก เดินหน้าเดินหน้า บ่ขึ้นครับ
ปล่อยไปตั้งหลักสิพ่อ ตั้งหลักรถ
ปานนั้นล่ะสิเอานางฟ้ามาขนเนาะ
โอ้ยนางฟ้าได้
แข็งแท้ๆครับ เอาครับ
โยกโยกโยกแรง โยกแรง โยกอีก
<laughs> บัดนั้นว่าสิขนซีเที่ยวครับผม ตอนนี้เอาใส่แค่ประมาณ 50-60 ฟอนครับติดแล้วครับผม โอ้ใส่ลายแล้วครับผม วนตรงนี้เลยเนาะเนี่ย
แอนออกเลย
ละละบอกฟังบอกกองเพียงบอกครับ
ผู้ใดอยู่ผู้ไหน
แม่
มันไม่ได้เฮ็ดเป็นที่เนี่ย เฮามาโกไปเก่งต่างหากเด้อ
ได้ไหมเห็นบอกว่าเอา เรือออกได้
อันนี้ก็เดินทางมาฮอดร้านนะครับขนมาจากพุ่นนะครับผม ต้นไม้เขียวๆนะครับผม
นิ่มนิ่มดีว่ะ
โอ้นิ่มดีนะ
เอาขึ้นมาดับ
มองดับดอกน้ำมันไหลอยู่ น้ำมันไหลอยู่
ดับเบิด
ลงก็ได้ค่ะลงก็ได้เอา
เลี้ยงมั้ยน่ะยาย
เดี๋ยวบ่ฮู้ ไปจับมันที่รถเด้อ
ถ้าเลี้ยงก็
ต้องเลี้ยงดอก
แต่ว่ามันกับว่าไหลเป็นเพราะที่ได้เลี้ยงหรอกเนาะ
มาเนาะพันกว่ามันนี่
แต่นี่ออกมาเที่ยวเดียวก็ได้สามให้แล้วไหม
ว่าโอ้ ใกล้เบิดแล้วนะ
โอ้ยท่านคนขึ้นเลยนะ
ลงมามา
ยายมื้อนี้สีเข้านะพันมีอย่างเลี้ยงเพิ่นยาย มีอย่างเลี้ยงเพิ่นครับ
บ่ได้กินหยัง
บู
สั่ง
สั่งเลยมายาย
ยังตั้งเลยเจ้โอ้แน่นอน
เดี๋ยวมาใจ
นี่
ของเข้าปีนี้ครับผม นี่ครับโอ้สุดยอดเลยครับเข้าพงสู้ไทยครับ
มันเข้าตาเด้อ หมดแล้วครับ ผมเม็ดเข้าตา
ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ที่เข้าซอยเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิว่านะครับผม ได้รับชมคลิปนี้จบก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนนะครับสวัสดีครับ